ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะพาทำข้อสอบ 9 วิชาสามัญปี 2563 ในเรื่องของการจำลอง DNA นะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนกันไปจนจบแล้วนะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดมานะครับ เป็นภาพของกระบวนการจำลอง DNA แล้วมีตัวเลือกให้เราพิจารณานะครับ ซึ่งเขาถามว่าข้อใดถูกต้อง นักเรียนไปดูรายละเอียดของรูปภาพก่อนนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการทำข้อสอบข้อนี้นะครับ ในภาพบอกอะไรเราบ้างนะครับ โจทย์กำหนดมาให้ A ให้ B C D และ E นะครับ ซึ่งเป็น <coughs> ตัวเลือกนะครับที่มีอยู่ใน 5 ข้อนี้อยู่แล้วนะครับ และก็ยังมีหมายเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ไปดูกันพร้อมกันเลยครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ จากภาพเราจะสังเกตว่า จะมี DNA ที่เป็นแม่แบบนะครับ แม่แบบตรงนี้นะฮะแม่แบบต้องอยู่ข้างนอกนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสายต่อเนื่องกับไม่ต่อเนื่องใช่ไหมครับ จนมันมีภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับ ภาพสายที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ โดยสายที่สร้างได้ต่อเนื่องคือสายที่มีชื่อว่า leading strand นะครับ และสายที่ไม่ต่อเนื่องก็คือ lagging strand ดังนั้นเราก็จะพอเดา ไม่ใช่เดาสิครับ เราต้องมีความรู้นะครับ ตรงที่ A ชี้เนี่ยนะครับ ก็คือ DNA template หรือว่าเป็น DNA แม่แบบนะครับ ซึ่งเส้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเรียกว่า DNA template เหมือนกันนะครับ จากนั้นครับ ไปดูหมายเลข5นะครับ หมายเลข5เนี่ยบอกอะไรเรา หมายเลข5แน่นอนครับว่าเป็น DNA สายใหม่ แต่ว่าจะเป็นสายต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดูที่ภาพ มันเป็นขีดยาวเลย แสดงว่านี่คือ leading strand นะครับ เป็นสายต่อเนื่องนั่นเองนะครับ 5 คือสายต่อเนื่องนะครับ 5 ไป 6 คือสายต่อเนื่อง 5 6 นะครับ คือ leading strand นะครับ เขียน ย่อๆ ไว้ก็แล้วกันเนาะ ต่อไปมาดู 78 78 เนี่ย นะครับ 78 มันเป็นท่อนๆใช่ไหมนี่คือโอกาซากิ fragment ที่เป็นท่อน นะครับ ดังนั้น นะครับคำตอบตรงนี้ 78 ก็คือ lagging strand นะครับ ยังไงต่อครับ เห็นเอนไซม์ไหมครับเอนไซม์ตัวนี้ กำลัง ทำอะไรอยู่ นะครับเอนไซม์ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าโจทย์ถามหาอะไรนะ ไม่รู้ว่าโจทย์ถามหาอะไร จะเป็น primer ไหมหรือว่าเป็น helicase หรือเปล่า นะครับเพราะว่า มันก็มีทิศทางใกล้ๆกับตรงง่าม ตรง นี้ที่มีชื่อว่า replication fork นะครับ แล้วดีนะครับ D น่าจะเป็นอะไรฮะ เป็น primer ไหมไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นเอนไซม์นะถ้า มีลักษณะแบบนี้นะครับดังนั้นเราก็จะพอเดาๆได้แล้วแหละครับ ว่ามันคือ ligase D คือ DNA ligase นะครับ ส่วน E น่าจะเป็น helicase นำไปตอบคำถาม ได้ไหมนะครับตอนนี้ไปดู คำถามไปดูตัวเลือกสิครับ ข้อใดถูกต้องนะครับ A คือ template strand template หรือว่า DNA template เป็นสายที่เป็นแม่แบบ ใช่ไหมครับ A ใช่ไหมใช่นะครับ ดังนั้นข้อมูลของ A นะครับ ตรงนี้ถูกนะครับ พิจารณาต่อไปครับ โดยด้านหนึ่ง คือปลาย5ใน1อยู่ไหน1อยู่ตรงนี้5ถ้าด้าน1เป็น5ด้านนี้ก็ต้องเป็น3ใช่ไหม ตามโจทย์เลย1คือ5 2คือ3นักเรียนก็มาดูว่าทิศทางของ helicase มันไปไหน helicase จะคลายเกลียวไปทางนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งสาย leading เนี่ยมันจะสร้างตามมา ตาม helicase ไปอย่างต่อเนื่อง โดย ตรงนี้เนี่ยนะครับ DNA polymerase 3 จะเติมนิวคลีโอไทด์ไซต์ใหม่จาก 5 ไป 3 ดังนั้นทิศที่ตรงข้ามกับ 5 prime ก็น่าจะเป็น 3 prime ด้านนี้เป็น 5 prime ดังนั้นตัวเลือกตรงนี้ จึงไม่ใช่ครับ 1 ต้องเป็นปลายด้าน 3 นะครับ ตัวนี้ก็ผิด ข้อ 1 ก็ตัดไปนะครับ ไปดูข้อ 2 สิครับ ข้อ 2 เขาบอกว่า B คือ leading strand B คือ leading strand โอเค ถูกต้อง โดยด้าน 5 คือปลาย 5 ด้าน 5 คือปลาย 5 โอเค ถูกต้อง และด้าน 6 คือปลาย 3 โอเค ถูกต้อง มีโอกาสที่ข้อนี้จะถูกแล้วนะฮะ ไปดูซิว่ามันมีข้อถูกมากกว่า 1 ข้อไหม ข้อ 3 ครับ C คือ lagging strand ไหน C อยู่ไหน C โอเค ถูกต้อง C คือ lagging strand ถูกต้องนะครับ โดยด้าน 7 คือ 5 ด้าน 8 คือ 3 7 คือ 5 8 คือ 3 ในการสร้างสายใหม่ของ lagging strand นะครับ primer เขาจะเดินจากจุดเริ่มต้นไปกับไม่ใช่ primer สิ primer จะไปกำหนดจุดเริ่มต้น แล้วก็สร้างถอยหลังกลับมานะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็น 5 8 ต้องเป็น 5 และก็ 7 ต้องเป็น 3 เข้าใจไหมครับเพราะว่าการสร้างสายใหม่ต้องสร้างจาก 5 ไป 3 และสายนี้มันมีทิศทางการสร้างสายใหม่ที่สวนทางกับที่เส้นทางของ helicase ที่กำลังไปขวานะครับ ดังนั้น ตัวเลือกข้อ 3 ก็มีจุดผิดนะครับ ข้อ 4 ครับ DNA ligase มีที่เชื่อมนิวคลีโอไทด์ให้ต่อกันเป็นสายยาว ต่อกันเป็นเชื่อมนิวคลีโอไทด์เชื่อมนิวคลีโอไทด์เชื่อมนิวคลีโอไทด์ให้ต่อกันเป็นสายยาว ตัวเลือกนี้ใกล้เคียงนะครับ ถ้าดีที่อยู่ตรงนี้ เชื่อมนิวคลีโอไทด์แต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่นิวคลีโอไทด์นะ มันคือ DNA ชิ้นเล็กๆ หรือภาษาอังกฤษนะครับ เรียกว่าโอกาซากิ fragment นะครับ โอกาซากิดังนั้นต้องใช้คำว่าเชื่อมนิวเชื่อมอะไรอะเชื่อมโอกาซากินะครับ ก็คือเชื่อม DNA นั่นเอง จึงจะถูกอย่างแท้จริง เพราะว่าสิ่งที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมนิวคลีโอไทด์นั่นคือ DNA polymerase นะครับ DNA polymerase ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องผิดไปนะครับ และข้อสุดท้ายครับ E คือ DNA polymerase E E E โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ E เนี่ยคือ helicase หรือถึงจะไม่ใช่ helicase ไอ้เจ้า DNA polymerase ก็เป็นไปได้ยากนะครับที่จะมีหน้าที่ในการคลายเกลียวของโมเลกุลเดิมมันไม่ใช่นะการคลายเกลียวเป็นหน้าที่ของ helicase นะครับดังนั้นข้อนี้ก็ผิดครับ ดังนั้นเราได้เฉลยแล้วนะครับ ก็คือข้อ 2 ครับ ถูกต้อง 100% นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ